ดีครับ นี่เลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญเจริญพรนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ จะเป็นวัดป่าฉัพพรรณรังสี อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับ นี่นะผมจองไว้นะครับ นี่เป็นชุดกรรมการรายการที่ 8 นะครับ นี่ครับ จะมีเนื้อเงิน 3 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีทองแดงผิวไฟทั้งหมด เนื้อทองแดงผิวไฟ หน้ากากกระไหลทองทั้งหมด 15 เหรียญนะครับจำนวนการสร้างชุดแบบนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับ มีเพียง 49 ชุดเท่านั้นนะครับ นี่ซีลเดิมๆเลย เดี๋ยวมาชมความสวยงามกันครับ นี่ครับ เหรียญเจริญพรนะครับ ของพระ หลวงพ่อสุริยันนะครับ อันนี้จะเป็นวัดป่าฉัพพรรณรังสีนะครับ นี่ก็ลูกศิษย์ค่อนข้างเยอะนะครับ วัดป่าฉัพพรรณรังสีนะฮะ หลวงพ่อท่าน มีลูกศิษย์ลูกหานับถือมากมายเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากกระไหลทองนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ โอ้สวยงามมากครับนี่ครับ จะมีปั๊มกรรมการนะ กล่องจะเป็นกำมะหยี่ สีม่วงแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเจริญพร นี่ครับชัยภูมินะครับ จะสร้างปี 2566 นะครับ ผมรู้สึกแล้ว จะเป็นช่างหลอดนะครับ เป็นคน แกะแม่พิมพ์นะครับ ช่างหลอดนี่ก็จะเป็น ช่างแกะมือต้นๆของประเทศไทยเลยนะเนี่ย ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนี่สุดยอดมากครับ แกะได้เหมือนหลวงพ่อมากครับนี่ โอ้โหนี่ ไม่ผิดหวังเลยครับ สร้างไม่เยอะด้วยครับ โอ้โหนี่ นี่ครับเหมือนหลวงพ่อมากๆนะครับ นี่ด้านซ้ายจะเป็นต่อคำว่ากรรมการนะครับ โค้ดใช้ต่อนะครับนี่ ส่วน run number เนี่ยจะอยู่ด้าน ขวามือเรานะครับนี่ครับผมจะได้หมายเลข399นะครับนี่ครับเป็นโค้ดธรรมจักรนะ ครับเขียนพระอาจารย์สุริยันนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ นี่ครับติดไปกับเนี่ยฮะ จะเป็นหน้ากากนะครับ ติดไปนะฮะนี่ฮะ สร้างมาเยอะเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับ จะสร้างพุทธศักราชปี 2566 นะครับ วัด ป่าฉัพพรรณรังสีนะครับ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ ฮะ นี่ ขอบเสี้ยนเยอะมากเลยครับนี่ แล้วก็จะเป็นยันนะครับ ช่วงนี้เหรียญเจริญพรออกหลายวัดนะครับผมก็ค่อนข้างตามเก็บนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูรายการต่อไปกันนะครับนี่เลยไฮไลท์เลยครับ ชุดกล่องนะครับจะมีเพียง49กล่องเท่านั้นนะครับแบบนี้ครับ บรรจุเนื้อเงิน3เหรียญนะครับซีนเดิมๆเลยเดี๋ยวแกะให้เพื่อนดูเลยนะครับ ว่าผมจะได้หมายเลขสวยๆไหมครับ นี่แกะดูกันไปเลย นี่ครับกล่องจะเป็นกล่องกระดาษนะครับข้างในก็เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับวัดป่าฉัพพรรณรังสี จัตุรัสชัยภูมินะนี่ สวยงามครับ ฟับนี่ครับก็จะเขียนหลวงพ่อ สุริยัน เจริญพรนะครับปี66โอ้โหมารายการแรกเลยนะครับ นี่ครับรายการแรกเป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินนะครับโอ้เนื้อเงินหลังแบบนะครับลงยาลายเสือนะครับสีดำแดงนะครับ เป็นนักอ๋อจีวรทองคำนะครับนี่ จีวรจะเป็นทองคำเดี๋ยวผมตัดให้ชมเลยนะครับ นี่ครับอ๋อจีวรจะเป็นทองคำแท้นะครับนี่ครับ นี่ตรงจีวรหลวงพ่อจะเป็นทองคำแท้นะครับ นี่ครับเป็นหน้ากากจีวรนะฮะ นี่ครับ เป็นหน้ากากจีวรนะครับ เป็นจีวรแท้ติดลงไปนะครับนี่ครับโอ้โหเสี้ยนนี่ สวยงามนะครับโอ้โห เหมือนหลวงพ่อมากนะครับเนื้อเงินจะอ่อนนะครับรายละเอียดจะติดชัด โอ้แล้วจะเป็นลายเสือลงยาร้อนขุดด้วยครับนี่ครับ ลงยาขุดนะครับคุยพื้นนะครับคุยพื้นไปนะครับนี่โอ้โหด้านข้างนี่ครับเห็นเป็นวงเดือนครับ แม่ วงเดือนเต็มเลยครับนี่ครับ นี่ครับเป็นหลังแบบอ๋อ เลขจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ ปั๊มคำว่ากรรมการนะครับแล้วก็ หมายเลขผมได้หมายเลข23นะครับสร้างทั้งหมดเนี่ย49เหรียญเท่านั้นครับเพราะว่าสร้างทั้งหมด49ชุดก็เท่ากับว่าเหรียญนี้ก็ มีจำนวนการสร้างแค่49เหรียญครับ เดี๋ยวมาชมรายการต่อไปเลยนะครับ นี่รายการต่อไป ลงยาลายเสือดำส้มนะครับ สร้างทั้งหมด49เหรียญเท่านั้นครับ ไม่แน่ใจว่าหมายเลขเดียวกันทั้ง3เหรียญหรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่แม่ลายส้มนี่ก็สวยนะครับ อ๋อนี่จะเป็นลงยานะครับ จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นหน้ากากทองเป็นจีวรหน้ากากเป็นทองคำแท้นะครับ แปะลงไปพอเหรียญที่2เนี่ย ก็จะเป็นลงยาแล้วนะครับนี่ครับจะเป็นลงยาจีวรแทนนะครับ สามเหรียญก็จะราคาสูงนะครับก็จะมีเหรียญเดียวนะครับ นี่ครับโอ้โหเหมือนหลวงพ่อมากเลยนะ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวดูที่หมายเลขเดียวกันไหมโอ้นี่จะเป็นหลังเรียบนะครับ หมายเลขเดียวกันนะ อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับ หมายเลข23เดียวกับเมื่อกี้นะครับนี่ครับต่อโค้ดซ้ายนะครับ แล้วจะมีคำว่ากรรมการนะครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ เมื่อกี้จะเป็นหลังแบบนะครับ นี่หลังแบบก็จะมี ปั๊มลงไปนะครับ อันนี้จะ องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นเนื้อเป็นหลังเรียบเหมือนกันนะครับ หมายเลขเดียวกัน23เหมือนกันครับ ลงยาลายเสือม่วงนะครับนี่ดำม่วงนะ ก็จะเป็นลงยาจีวรนะครับ พื้นสีม่วงดำนะครับ เป็นดำเป็นลายเสือนะครับ นี่ครับ นี่ครับเจริญพรอยู่ด้านบนนะครับ เจริญพรอยู่ด้านบน นี่ครับ นี่ หลังเรียบนะครับแม่นี่ครับโค้ดซ้ายขวากำกับนะครับ หมายเลข23นะครับกรรมการนะฮะหลังเรียบเช่นกันนะครับ สวยงามครับสร้างทั้งหมด49เหรียญนะครับ ก็ เนื้อลงยาม่วงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นจีวรทองหลังแบบนะครับสวยงามมากครับสำหรับรายการนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ